เคยนอนดึกจนรู้สึกหิวตอนดึกๆไหม หรือบางทีนอนน้อยแล้วตื่นมาอยากกินของหวานแบบสุดๆ รู้ไหมว่านอนน้อยไม่ได้แค่ทำให้เราง่วงเหงาหาวนอนเท่านั้นนะ แต่ยังส่งผลต่อสุขภาพและน้ำหนักโดยตรงด้วย ในวันนี้เราจะคุยกันแบบเข้าใจง่ายว่า นอนดึกจริงๆทำให้เราหนักขึ้นยังไง นอนไม่พอส่งผลต่อฮอร์โมนอย่างไร เทคนิคง่ายๆ ที่ช่วยให้นอนหลับดีขึ้น นอนดีช่วยลดพุงจริงหรือเปล่า นอนดึกแล้วอ้วนเพราะอะไร เวลานอนน้อย ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนเกรลิน ที่กระตุ้นความหิวมากขึ้น และลดฮอร์โมนเลปติน ที่บอกให้เรารู้สึกอิ่ม แปลว่า นอนน้อยเท่ากับหิวมากกินเยอะ นอกจากนี้ นอนดึกยังทำให้ระบบเผาผลาญช้าลง ร่างกายเก็บไขมันมากขึ้น และสมองทำงานช้าลง เราจึงมีแนวโน้มจะเลือกกินของหวานของมันมากกว่าปกติ นอนดีเท่ากับหุ่นดีจริงไหม การนอนหลับลึกและเพียงพอจะช่วยให้ร่างกายฟื้นฟูตัวเอง ฮอร์โมนที่ช่วยสร้างกล้ามเนื้อและเผาผลาญไขมันจะถูกปล่อยออกมาเต็มที่ ผิวพรรณก็จะดูสดใส ร่างกายสดชื่นพร้อมลุยวันใหม่ ถ้านอนดี น้ำหนักจะค่อยๆ ลดลงโดยไม่ต้องทรมาน แถมสุขภาพจิตก็ดีขึ้นด้วย
เทคนิคง่ายๆ ช่วยนอนดีขึ้น ตั้งเวลานอนให้ตรงทุกวัน งดหน้าจอมือถือก่อนนอนหนึ่งชั่วโมง ดื่มน้ำอุ่น หรือชาสมุนไพรที่ช่วยผ่อนคลาย เช่น ชาคาโมไมล์ สร้างบรรยากาศห้องนอนให้มืด เงียบ และเย็นสบาย งดคาเฟอีนหลังบ่ายสามโมงเย็น อยากลดพุง ลองปรับเวลานอนดู การนอนเร็วขึ้นและเพียงพอ จะช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน ลดความอยากอาหารช่วงดึก ลดความเสี่ยงน้ำหนักขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยให้เรามีพลังออกกำลังกายมากขึ้นในวันถัดไป ถ้าอยากผอมและสุขภาพดี นอนดีคือกุญแจสำคัญ อย่ามองข้ามการพักผ่อน เพราะแค่เปลี่ยนนิสัยนอนเล็กๆ น้อยๆ ก็สามารถเปลี่ยนชีวิตสุขภาพเราได้มากกว่าที่คิด ถ้าเพื่อนๆมีวิธีช่วยนอนดี หรือมีคำถามเกี่ยวกับการนอน มาเล่าให้ฟังกันได้นะ กดติดตามช่อง Healthy Everyday ไว้เลยนะ สุขภาพดี เริ่มต้นที่ตัวเราเองทุกวันจ้า